สวัสดีครับผมมื้อนี้มาแก้มือเลยครับ อยู่สาเคยบ้านโน้นเหมือนเดิมครับ แบบบีบเลยครับ เอามือหนึ่งมานำเบิ่งครับเบิ่งแต่หุ่น <laughs> ขึ้นมาจากสาแล้วครับได้บ่จากตู้ ฮะ ได้บ่จากตู้
ว่าได้อยู่16 นาที
<laughs> เอาเสียนใหญ่มากครับมื้อนี้เลยได้ของใหญ่นี่กำลังปีงกำลังย่างครับ นี่ครับเผาเลยครับ บรรยากาศ สุดยอดครับ เป็นไงเนาะครับเคยบ้านโน้น
ครับของไป
<laughs> มาครับมากินปลาชวนพี่น้องเลย
มาครับมากินปลากันครับพี่น้อง ขอปลาครับ
โอ้สุดยอดครับตาเสียบสายครับมื้อนี้มาแก้มือเนาะครับ
แล้วอยากกินมาเบิดครับ
<laughs> นี่ครับเบอร์นี่พาไปชมผลงานครับ เต็มจันนี่นะครับ เห็นแต่หาง เห็นแต่หางครับ โอ้ยลงหาหลูเทียนเลย บ้า <laughs> บ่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 มันสิรูด
ว่าตั้งน้ำ
หมดมันเออ นี่ครับ โอ้ทีมงานคุณภาพครับ ทีมงานเรา คุณภาพมากครับ โอ้เบิ่งคือเป็นนู่นจนยกมือข้างหนึ่งครับ ช่วงนักมาได้ <laughs> นักจัน <laughs> มาเด้อครับชมบรรยากาศโอ้ ท่ามกลางฝนกับสิโตครับมื้อนี้ บรรยากาศฝน
ครับเราได้ ปลา
ครับ เป็นไงครับสัมบาทนะครับ <laughs> เดี๋ยวหลายเมื่อยครับ โอ้มาเด้อครับเดี๋ยวพาไปกินจีปลาในกันครับแซ่บๆครับผม รอติดตามไปเรื่อยๆครับ มาเบิ่งครับอย่างปลาเข็งแซ่บๆมาหัวออก นี่ครับบรรยากาศโอ้ย หาใช้บ่ได้ครับไทยกรุงเทพครับผม
หาใช้บ่ได้เพิ่นว่าเหมือนตลาดเท่าไหร่ตลาดคลองเตยเขา
เกิดครับมาเด้อครับ
เอ๊ะ ตลาดบรรยากาศวันนี้ก็มอ11นะครับรายงาน
หาใช้บ่ได้ครับอยู่ในกรุงเทพ
เอ๊ะ หาใช้บ่ได้หรอกครับอยู่ในอันสีลมครับ
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวว่าอยู่ใน
แซ่บบ่ครับ
มาทานครับ
มาทานครับผม ครับกำลังเห็ดขัวปลาครับ สมบรรยากาศเคยบรรนุนกำลังย่างปลาดุกครับ ปลาดุกปลาคอครับ เอ้ยครับผม สุดยอดมากครับ
บนมันย่างนะครับเผาครับ
<laughs> นี่ครับโอ้ เด้อครับแสบหลายครับนี่เมื่อยมันห่อนครับเที่ยงพอดีครับผม กินเที่ยงพอดีครับ
ถ้าไม่คิดป้าก็มีเมืองนะ ตายเลย
ใส่น้ำตาลน้ำหมดเดียวเนี่ย
โบ
ไม่ใส่ว่ะ
โอ้มันเสียบยังเนาะ
เออมันใส่น้ำตาลหมดเสียบเลย
เอาเคยบรรนุน
แต่ว่านั่นแก้วกินลูกม่วงเนาะ
ชิมให้เบิ่งครับเคยบรรนุน
ครับพี่น้อง
อีกาหมอขนาดติเหรอ อีกาในเดือหมอขนาดนี่ คือบอกอีกาหมอขนาดเนี่ย สุดยอดครับ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ทางฝั่งโน้นโรงเรียนเขาไลฟ์สดจังซี่บ่เว้ย
ปลาเข็งครับปลาเข็งไง
มาครับ ชิมน้ำเบิง
ทางทีมงานหมู่บ้านเขาไล่สดบ่ มาเบิ่งบาวลี่ครับ
บอบอ
เย็นๆกัน
เบิ่งบรรยากาศกินไปเรื่อยๆครับ
นี่แหละครับ สุดยอดครับ
อ่าที่ล่ะน้ำ กินสปาต้องอย่างนี้เลย
ใหม่แล้วครับใหม่แล้วครับ ปลาคอครับ
ผู้ใดว่าอู้ว่าทั้งหลัง
เข้าไว้ลุกคอม
ต่อบรรยากาศกินแซ่บๆเหมือนกันครับผม
โอ้ปลาเข็งมันเนี่ยครับ มันเหนียวเหนียวเลยครับ
มันแห้งหับมาเมียเลย <laughs> กินปลาเข็ง
ชาลีมันลำเอียงครับ
คือคนปลาเนี่ย
ชาลีมันลำเอียงครับ
<laughs> คนปลา นี่เนี่ย
เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวอยู่ไปเฮ็ดไปใส่กินครับ
มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆในกันครับ
นะครับ
บ้านสุก
โอ้ ถูกแล้ว
เห็นเลยเห็นเลย
นะครับ เอา
มาแล้วอีลิลลี่
ประมาณ 2 โลครับ ตัวนี้ครับ
2 โล
ง่ายมากครับ
มาแล้วอีลิลลี่มาให้ชาลี
สุดยอดครับผม
เกลือ
ซิมครับซิม นะครับแซ่บบ่ครับ
โอ้ยทำอยู่อัน หัวละเตียวเลยเหรอ
โอ้
หมูกระเตียว
หัวติว
จิ้มเข้าไปครับพี่น้อง
มานะครับนะ
วันนี้วันหยุดนะครับเมียก็ด่าหมาก็เห่านะครับ
บรรยากาศ
พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ
ขาวๆครับ
มาเป็นเศษเลยครับผม นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่ง
เฮ้ย
ปล่อยมาหัว
เนื้อตา
ได้รสชาติอูมามิ สุดยอดพี่น้องสุดยอด
มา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 ครับมากินด้วยกันครับผม
ครับ
แสบดีครับ หยาดกันทันทีเลยครับ เป็นแสบครับผม โอ้ไข่พร้อมจับถือตู้มีไข่ จีตู้มีไข่คักเถอะ ไข่ปลาครับยังมันสุกเด้อครับ ไปเป็นปอบเป็นเป่านำเลยครับ
โอ้ย ว่าของสี่ดีล่ะ เพิ่นอยู่เรือนมันสะดุ้ง
อ๋อ อืม
เพิ่นว่าจะซื้ออยู่บ่
โอ้ย บ่ซื้อดอก เว้าเล่นซื่อๆ
พี่น้องพี่น้อง พี่น้องครับ
ไข่ครับ
เขาจังเว้ย ได้คืออยู่
โอ้ย ให้ว่าไข่แซลมอนบ่ครับ ไข่ปลาคาเวียร์กับบ่ทอเนาะครับ
ไม่ช่างมันดีซะเหลือเกินพี่น้องเอ๋ย
โอ้ความขาว
คาเวียร์กับบ่ทอเนาะครับ
ความขาวกูลดลงหลายเติบแล้ว
โอ้คาเวียร์กับบ่ทอครับเบิ่ง
พี่น้องครับ เบิ้งพี่น้องผม
พินไปหอดดาวอังคาร <laughs> เออ เจียวเจียวเจียวครับ
มันแห้งครับมันแห้ง มันดีที่มีรู
มามามาครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายครับ
มันแดงสิวะ
บ่สูงก็สิแดงเนาะขาเขา มันกันได้กินผู้สิหายแท้ สู้ต้องไปเปิดนี่มาล่ะสู้ต้องไปเปิดเบิ่งจันนี่เวลาจันนี่เว้า
ปูครับ อืม
สู้เขามาเว้าคือจันนี่มันค่อยแม่น
ไหนบ่จอนนี่มือปราบบ่
เออ
แซ่บมากครับ
ให้เบิ่งจันนี่มือปราบเว้าเวลาที่เว้า
ไปแล้วครับ
บ่อนไก่ตั้ง3 ล้าน <laughs> ทุบเอาโครงเหล็กไปให้ไปแจกสาธารณะเฉยเด้อ
ปลาเค็งสุดยอดอันดับหนึ่งครับ บรรยากาศ ท่ามกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อย่างปลาดุกไปเรื่อยๆครับ มาเด้อครับแซ่บๆในกันครับผม บรรยากาศ ดื่มบรรยากาศครับโอ้ บุกม่วงกำลังออกดอก
โอ้ย
สุดยอดมากครับผม
แสบตาเนาะบัดนี้
เก็บความกินไป
โอ้บรรยากาศดีมากครับ หาใช้บ่ได้
มือปราบ
อยู่ที่บ้านเราครับ ไปครับก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับกับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ครับสวัสดีครับ